อืม เอาขึ้นแล้วอ่ะนิว
อ่ะอ่ะอ่ะ
มามา เอ้ยเอ้ย แล้วมันตะปบเลยด้วย
ใช่
เคยเห็นแต่เขาเล่นกันในเฮียภาคอื่น ไม่เคยเจอกับตัวสักที
เดี๋ยวกูไปซื้อเจอกี้ก่อนกูขี้เกียจยองเทพ
เออกูยังไม่ได้กูลืมพกเจอกี้มาด้วยเนี่ย
เอามึงต้องยองเทพแล้วแหละ
หาจังหวะยองเทพเอา
เออ
แล้วแม่งมาตีกันในซอกเข่าอย่างเงี้ยชิบหาย
ใช่ อย่างอย่างปวดอ่ะ
หลบยากไหม
ตีครั้งแรกตีในยอดตีในซอกเขาอย่างเงี้ยอย่างเลวอะ ไอเสียงลำโพงไมค์ไอผ่านผ่านไอจอยมันเสียงมันเป็นยังไงวะ
มันจะเงียบๆหน่อย
หรอ
แต่ก็ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ได้ยินแต่มันจะเงียบหน่อย
อ๋อโอเคโอเค ได้ยินก็ยังดีแม่งลืมเมาหูฟังมา
ได้ยินได้ยินได้ยินแต่มันจะมันจะคนละคนละเรื่องกับไมค์ของหูฟังไอ้หูฟังจะเสียงดังกว่า
อ่า
แต่แต่ได้ยินได้ยิน
อืม
กำลังไป
โอ้ยเฮียเกต
โมบิ
เกตเลือดไหลใกล้เต็มแล้วหัวครวยโอ้ยดีมันหยุดก่อนเปลี่ยนเฟสพอดี
ยองเทพอะ
เกือบได้ยองแล้วมันเปลี่ยนเฟสก่อนพอดีอะ เกตเลือดไหลจะเต็มอยู่เลยอะ มีอาหารให้กินต้องเยอะเฮียมาล่าซีเข็ดเฮียมีมงมีแมงเฮียอะไรเต็มไปหมดเลย แถวทุ่งหญ้าก็เยอะ
เจอมันแล้ว ย้ายไปตรงนี้
อืมมันย้ายไปตรงทุ่งพอดี ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า จงใจไปติดตะข่ายก็ไอ้เฮียอืม
I gathered some materials too. Check your field pouch.
ไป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  secret
เกตเกตแม่งสวยดีว่ะ
อืม ไอตัวนี้ก็จากภาคไอภาคไลท์ก็มีอยู่ อืมโผล่มาถึงขี่เลย
พี่ตูนมา
ใช่วะมีตูนนะมองไปอย่างนี้
เพลงอย่างเดฟอะ
เอาเลยว่ะตีมัน
ห่าง
เหี้ย
ทุบหัวเองเดี๋ยว
แม่งอ้วนชิบหาย
ลิงปีกสัตว์เอ้ย
ทุบหัวทุบหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกตเลือดไหลกู จะเต็มแล้ว ไอ้เหี้ยท่าสไลด์เท่ไหม
กระโดดถีบไป
อืมกระโดดถีบเท่ไหม ว่าแล้วทำไมกรงเล็บมันใหญ่จังมันเอาไว้ทำแบบนี้นี่เอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดดโดดถีบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถีบรวยไหม
อ่าแม่งเกือบต่อเนื่องไงเหมือนไก่ชน
อืม
โอ้ย
โอ้โอ้ฟาดหางแล้วบินต่ออย่างเงี้ย คาเท่ไหม
เก็บนั้นมาละเก็บเก็บมาแล้ว
แล้วแม่งไปอยู่ที่เดิมนานๆด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
กระโดดมันแบบมันวิ่งเปลี่ยนที่บ่อย
มันกระโดดอืมมันกระโดดอ่ะท่าเกี่ยวกระโดดเยอะชิบหาย
นั่น
อุ้ย ติดแล้วกู
ติดแล้วเหมือนกัน วิ่งแล้วมันจะเป็นเลือดออกแบบ
เลือดแม่งกระฉูดแปะแปะแปะไอ้เหี้ย
ดังแปะแปะเลยอะอืม ดีนะมันสนใจพวกมึงอยู่ ไม่นั่งยองๆอยู่
ยอมเทพเหรอ
ยอมเทพวะ
เป็นสถานะใหม่ตั้งแต่ภาค World เลยนะ เพิ่งมีในภาค World เลือดแตก
กูชอบแหมเหี้ยตีเนี่ย บอสนะหางขาด
ห่างกันแล้ว มึงจะไปไหน
เสียงเสียงเหมือนอินซีไหม
นี่ไงกูเป็นไอโตไงไอ้
กูเป็นพี่ตูนเนี่ย
ดีไง
เฮ้ยเฮียติด skill แม่งได้สามอันรวดเงี้ย
เออเนี่ยแว่นอันเนี้ยถูกต้องนะนะ
ไม่ของตัวกูใส่แว่นนี้อยู่แล้ว layer เนี้ย
เออ เพราะตอนกูไปเมื่อกี้นี่มันเป็นไอ้แว่นอันใหญ่แว่นแฟชั่น
คนละตัวกันนะเด็กงั้นนะ
คนละตัว
คนละตัว มึงคุกคามไก่เหรอวะ คุกคามไก่โต้งเหรอวะ
ไก่โตตี
พวกไก่ตีกันเลยอะ
อันนี้ไก่จีจี้
เอ้า กลายเป็นทุบไอ้นี่ตายเฉยเลยทุบไอ้ตัวสัตว์กินพืชนะ
ไก่จีจี้นี่มันวัดสายพันธุ์เดียวกับไอ อาจานาสเนี่ย มันเป็นบลูท
ทุบหัวทุบหัว
หัว
โอ้ยมันจะกระโดดอะไรนักหนาวะโอ้ย
ลงมาละ
อ๋อมีมีจบท้ายมันถีบสามทีนี่หว่า จบท้ายนี่จะติด มันถีบแล้วติดคาพื้น สอง สาม
โอ้ยถามมึงเอ้ย เจอไอ้ไอ้เข้เสือกอีก
ร้อน
ดอทเข้าไปได้ยังไงวะนะ กูยังจับทางไม่ถูกเลยเนี่ย นะพอดอทเสร็จมันก็กระโดดอีกทีนึงฟันไม่โดนอีกของกูวะ ของกูมันดอทแล้วมันต้องฟันให้โดนเดี๋ยว
มันย้อนคนละจังหวะกันเมื่อดาบยาวกับไอเนี่ย
อืม
ดาบยาวกับดาบ
ของ
บินซะงั้น
ของกูอ่ะมันดอทจังหวะถีบใช่ไหมจังหวะแรกพอจะฟันมันกระโดดจังหวะสอง
เอ้ยเอามันไปโดนเอามันไปโดนหญ้า
เออเออเออลืมลืม
เอามันไปโดนหญ้า
เอ้ยเอ้ยกูนั่งยองๆก่อนไม่ไหวแล้ว
โยกเทียม
เลือดแตก
แซบแซบเอามันมาโดนนี่เลย
เออรู้แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าเอ้าคุณโดนอะไรเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจอกี้แม่งดันไปไปนี่เหี้ยไปกินเอาไอ้นี่มาวางนะ ไอ้หล่อบิวฮะ เมื่อกี้กูเกือบทำสเต็กแล้วนะ
หน้าตามันเหมือนกันเลยรูปไอคอนนะ
เออ
<laughs> รูปไอคอนหน้าตาเหมือนกัน
ไปไปไป โอ้มันกลับรังมาแล้วนี่หว่า
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่
ยังยังยังแต่ยังไม่ขึ้นเออขึ้นกะโหลกอะน่าจะกลับ ขึ้นกะโหลกอะ
ดังนั้นต้องไปวาร์ปไปสี่เลยอะ
อืม
สี่
อันนี้มันอะไรวะอ๋อสเลโอเค
แคมป์สาม
อ๋อมันคนละอันกันนี่หว่าของไอไอมัน
ไม่เหมือน
ไอเป็นแคมป์สาม
กูไม่ได้ทำแคมป์ไว้เด้อ เรื่องเรื่อง <laughs> เอ้าจะยิงหินแม่งโดดใส่กูอย่างเงี้ย
คุยกันคุยกับแซมอยู่ว่าปกติแล้วเวลาเราเล่นหลังๆมาเราเป็น Predator กันนะ
ทับแม่ง
ไม่ใช่
โอ้
เลย
ไม่ใช่ hunter เป็น
โดน
Predator
เอาหัวนิวหัวหัวมัน
ทำลายระบบนิเวศ
เขายังไม่แตกเลย
รอกูด้วย ว้าย
เนี่ยดอสสองจังหวะ
อืม ของกูมันทำมาได้เลยสองจังหวะ มันได้แค่จังหวะเดียวเน้น
มึงต้องไอ้นี่เว้ย quick shell เว้ยต้องใส่ quick shell
ๆอืม
มันถึงจะเก็บทัน มันเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยนะถ้าเวลาเคาน์เตอร์ด้วยนะ
อืม
quick shell อ่ะ มันจะเก็บดาบไว
เฮ้ยหินหิน
เขาลมเขาลมเขาลม หัวหัวนิว
เดี๋ยวกูโดนหินเล่นไปด้วย
แตกแล้ว
แตกแล้ว
เออ
ล่วงเลย ล่วง
อ๋อไอ้นี่อะกางเกงโซเชียนี่หว่าที่แซมใส่อะกางเกงชาวล็อกอะ <laughs> กางเกงกางเกงเดฟชาวล็อกอะ กางเกงโซเชีย เห็นชอบใส่กันเยอะไหม
มันมันเดฟดีเว้ย
เออ
ไอ้สายแฟชั่นอะชอบใส่ชอบใช้โซเชียกันไว้ยมันเดฟ
เนี่ยกูคุยกันกันแล้วเนี่ยไอ้แซมเป็นพี่ตูนเดี๋ยวกูเป็นพี่เสกมึงก็เป็นพี่อีทวงไฟเลย
กูอยากหัวโล้นเลย
ไม่รู้ถ้าเกิดมันมีหมวกแบบทรงสูงอะกูจะเป็นสแลชอยู่เหรอ มึงก็เป็นแอ็กเซลโรสสิวะไอ้เดฟเดฟอย่างเงี้ย
สแลด
หัวทองผมยาวอะ
เซลโรด
แอ็กเซลโรส
นั่นตก